สวัสดีค่ะพบกับพี่เฟิร์นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องของพี่เฟิร์นนะคะ อ่ะพูดหน่อยสิ อ่านี่พี่เฟิร์นได้ไปซื้อแม่พี่เฟิร์นซื้ออานาให้ด้วย ของเล่น Frozen นี่ อานาไม่รู้ทำไมเขาเขียน เนี่ยมันเขียนว่าเอลซ่าตรงนี้ แต่มันไม่ใช่ควายเนี่ยอานา เนี่ยรู้ราคานี่ดูนะคะ อย่าลืมจะตกใจนะคะหกสิบเก้าบาท โอ้ my god ถูกมาก
พูดเลย
นี่แล้วเขาบอกว่า เด็กต่ำเด็กต่ำกว่า ถ้าไม่เด็กต่ำต่ำถ้าห้ามห้ามให้เด็กสามขวบเล่นนะคะ อันตรายเนี่ยมีไหมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ก็คือไม้บรรทัดเราจะเอามาแคะกันเพราะเราเห็นว่าไม้บรรทัดมันแหลม แหลมแล้วคม เรียบร้อย
ดื้อได้ที่เลย
โอ้
เดี๋ยวพ่อจะให้
นี่คือน้องแพรนะคะ ไม่ใช่พี่เฟิร์นร้อยแปดไลค์นะคะ นี่มันมีหวีด้วยหวี หวีเอาไว้หวีผมตัวเอง เฮ้ยหวีได้
ตุ๊กตา
เฮ้ยตัวเองหวีก็ได้ โอ้ยผมผมติดผมติด นี่เรามาดูภาพหลังกัน อุ้ยสวยอะไอตรงเนี้ยมันสวยแล้วไอนี่มันมาจากไหน
ตรงกลาง
นี่ไอ เนี่ยเนี่ยทางขึ้นปราสาทเอลซ่าสวยมาก นี่ ทาดา เราให้ดูตัวกันเลยทาดานี่อานา
เราไปดูใกล้ๆหน่อย
Let it go
อะไรก็มา
นี่ดูผ้าเนี่ย อุ้ยผ้านุ่มมาก
มีรูปแบบอย่างนี้ด้วยแขนแขนขยับได้
เนี่ยดูนะ
แล้วก็ขาขยับได้
Let it go
มันไม่ใช่เอลซ่าสักหน่อยนะจ๊ะ
อ่าดูแล้วนะ
เอลซ่าละหมื่นกว่า
นี่เต้นบัลเล่ต์ตึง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 
เออเขาบอกว่าพอแกะตุ๊กตาหนูว่าพูดว่าที่เคยดูคลิปนะเกิดปัญหาใหญ่แล้วแหละ
อ่า นี่ค่ะดาสำหรับวันนี้พี่เฟิร์นต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้าด้วยนะคะ บาย